สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZAMMA ครับผม ผมแซมครับ วันนี้เนี่ยก็เจอกับ Arena Breakout ครับผม กับการลง raid ทีวีครั้งแรกของผมครับ ซึ่งเปิด raid มาเนี่ยก็บันเทิงเลยครับผม เพื่อนๆคุณโบคุณโจเนี่ยเข้าไปนี่แบบเจอของแดงของทองของอะไรเลย ผมเนี่ยยังโหลดฉากไม่เสร็จเลยไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรกับเกม Arena ครับ โหลด map ช้ามาก แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าลง raid ทีวีครั้งแรกของผมเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้นะครับ ขอบคุณครับ
พื้นที่ปิดเหรอ
โอ้โหไอ้ที่มาถึงได้แล็ปท็อป
โอ้โหมันถึงมะพร้าวม่วง55,000
โอ้โห
เออ
ยังโหลดไม่เสร็จเลย
แล็ปท็อป200,000มันต้องอย่างนี้ดิวะ
อะไรเนี่ยทำไมโหลดช้ากว่าคนอื่นทุกทีไม่เข้าใจ
โอ้โห มีแต่ของม่วงจะรอดไหมวะ
เสียไปก่อนแล้ว
โอ้มาแล้ว
แล็ปท็อป
แล็ปท็อปเท่าไหร่ครับ
แสนไอ190,000
โอ้โห มีอะไรเหลือให้ลื้อไหมโห ไม่คุ้น map เลยอะ
อืม
เอ้ยบอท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 คนคน
อ้องเลยอะ
W W W
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเข้า cover อยู่
ตายตายตาย สกา
โอเค
ไอ้ที่200มีใครไปเช็คยังครับ มันมีใครเดินมาได้ปะ
ยังเลยไม่รู้เลย
ไอ้ทิศสอง
เสียง
ทิศ W อ่ะมีเสียงแต่ของผมมันไม่มีประตูเปิดเข้ามา
เนี่ย
ได้ยินเสียง
ผมบล็อกที่ W อยู่
เฮ้ยมีอยู่เนี่ยมีประตูเปิดอยู่
เช็คสกากัน โอเค ออกของเราเป็นจุดออกเลย เราอยู่จุดออกเลยคุณโบ
คุณดอกคน
ออกได้เลยเนี่ยของเราอะ
อ้าวมันพื้นที่เล็กนี่หว่า
ใช่ครับพื้นที่เล็ก มันเป็นสถานีโทรทัศน์อะ
ถ้าเมื่อกี้ดูใน map ไอ้ตรงนั้นมันขึ้นเยอะโคตรใจเลยผมกำลังไปทางนี้ต่อแต่มึงจะแหกปากดิมันโผล่มาด้วยดิ
เงียบมากโอ้โหโยนของทิ้งมีเสียงด้วย
ไปไหนอะ เสียงท้องใครร้อง เพิ่งจะเริ่ม
เอ้า เอ้ยเสียงเท้ามา คุณโบขวามือ
อืม อืมสงสัยผมต้องถอย
โอ้ยเฮียเต็มพุงเลย
ถอยมาคุณโจไปไกลละ cover กันไม่ทัน ผมล็อกขวาให้
ซ้ายเคลียร์ เดี๋ยวดิมึงพกอะไรมามั่งอุ้ยสกาเลยเหรอ
สกาครับ
ไอ้เหี้ยบอทใช้สกาเลยเหรอ
กลับไปสมทบคุณโจด้วยครับ แล้วเราค่อยบีบเข้าวงแดงไหม
ผมกำลังไป
คุณโบมาทางผมก่อนไหม
อ่าแหละ
ถ้ามาทางผมใช่ปะ เปิด map ดูอะเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายห้องซ้ายบนใหญ่ๆเราไป search ตรงนั้นกันไหม
ป่ะมันผมมีกุญแจอยู่ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่าห้องไหนที่มันแบบ อุ้ย
พระอาทิตย์ อุ๊ยเจอบอต
เฮ้ยฝั่งคุณโบมีบอสปะ
บอสปะเสียงเหมือนบอสเลย
เสียงเหมือนบอสเลย ไม่ฝั่งนี้ประตูเปิดด้วยวะ มีศพคนตายด้วยอะแสดงว่าต้องมีคนผ่านตรงนี้ไป
ประตู น่าจะเพราะเมื่อกี้เราก็ได้ยินเสียง สู้กันอยู่แล้ว งง งงทาง cover กันไม่ทัน
โอเค
ใครยิง
ผม cover คุณโบ เอ้าคุณโบกับผมอยู่คนละที่กันเลยเนี่ย
ผมเดินกลับมาแล้ว เอ้าถูกปะเนี่ย
ถูกครับถูก
กล้องไปขายแล้วปะเนี่ย กล้องพวกนี้ก็ หลายตังค์อยู่
มีเสียงไล่หลังคุณโจมานั่น
ใช่นี่ผมกำลังเร่งเดินอยู่
นี่คืออะไรถ่ายหนังบังเกอร์
สถานีโทรทัศน์
ถ่ายหนัง ระเบิด
ถ่ายหนังใช้กระสุนจริงเนี่ย คุณโจได้ยินเสียงเหรอ
อืม ได้ยินเสียงเดินก๊อบแก๊บอะ
โล่ง
มีไหม
โล่งเคลียร์เคลียร์ ไม่มันมีประตูออกไปอีกอะ
เอ้ยผมเปิดได้ปะวะ โบ๊ะเอ้ยผมเปิดได้เว้ย
เปิดเลยเปิดเลยครับเปิดเลย
โอ้โหเครื่องเล่นแผ่นเสียงเดี๋ยว
โหคุณโบรวยๆแล้วกันเลย
เดี๋ยวเปิดกันเลย
รวยเลย
เต็มแล้วด้วยเนี่ยหายแล้ว
ไปออกครับ ไปหาทางออกกันดีกว่า เรากลับไปทางเดิมทางเดิมเรากำลังจะออกได้ไอ้สีเหลืองอะ ไป
ไป
ไปกลับออกเลยครับเต็มแล้วเนี่ย
เต็มแล้ว เออเครื่องเล่นแผ่นเสียงเข้าไปจุกเลย
ใครจะโหลดกระสุนจะกินอาหารให้เรียบร้อยครับจะได้เดินยาวๆทีเดียว
ตรงนี้ออก
เอ้าไม่ทันไม่ทันเวลาเหลือนาที40ไปไปไปไม่งั้นออกไม่ทันครับไป
ไม่ทัน ฮะ ไอออกใกล้ๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เอาไป
100 เมตรเนี่ย ออกมาทางไปอีทไปอีทไปอีท เหลือนั้น เสียงบอท
อุ้ยไฟแลบอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ตรงไปสุดทางเลี้ยวซ้ายครับ เสียงเหมือนบอสเลย30 วิ
ไปเร็วไปเร็ว
ไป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 
ไหนออกไหนอะ
นี่ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้นี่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  คุณโจมา ได้ไหมเนี่ย
ประตู ไม่ได้ เปิดใช้ในช่วง20นาทีสุดท้ายของการบุก
เหลือเหลือ
อ๋อหมายถึงมันนับ
เหลืออีก
เหลืออีก15วิ
15 วิ
ถึงจะออกได้
15 วิครับ นั่งนั่งนั่งนิ่งๆ โหพวกยิงกันยับเลย
เปิดประตูโยน ไอ้นี่มาระเบิดเพลิง
โอเค
9วิ
ที่ผมรอดักประตูอยู่ แล้วหัวมันเปิดมาคือหน้ามันยู่แน่นอน
โอเค เนียนเนียน180,000
อา
อ๋อ600,000
โอ้โห 600,000
โอ้โฮ ไอ้อะไรนะเครื่
620,000
องเล่นแผ่นเสียงเท่าไรอะ
200,000กว่า
อืม
โอเคอยู่นะทีวีเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาจัดกันใหม่ครับ
อืม CKB
ปั๊มเงิน พอดีเลยมีการ์ดเปิดห้องนั้นพอดีเลย
รวยเลย
แน่นเลย
อืม